สวัสดีค่ะ รู้ไหมชีวิตของคนเรา เต็มไปด้วยความสุข ความสวยงาม ทุกทุกวัน แต่คุณบางครั้ง ไม่ได้สังเกตดู ไม่ได้ใช้เวลาแค่หนึ่งวินาที สังเกตดูว่าความสุข ความสวยงามในชีวิตของคุณ เต็มไปด้วยความ beauty ทุกทุกวันเลย แต่เราลืมนะคะ คุณสังเกตดูไหมว่า ตื่นเช้ามานี้อลิซาเบธขอให้คุณสังเกตดูแบบนี้นะคะ ตื่นเช้ามานี้ คุณสังเกตดูไหมว่า อากาศเช้านี้สวยงาม มันเป็นสิ่งที่จักรวาลให้เรา มันฟรี แต่เราลืมสังเกตดูว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องการในชีวิตของเรา เป็นสิ่งที่ beauty ความสวยงามทุกๆวัน คุณสังเกตดูไหมว่า อากาศที่เราหายใจวันนี้เช้านี้ ฟรี พระเจ้า จักรวาลอันยิ่งใหญ่ ไอให้เราฟรีนะคะ เขาให้เราฟรี สังเกตมองดูนะคะ ต้นไม้พุ่มไม้ มีใบเขียว มีดอกไม้สวยงาม คุณสังเกตดูไหม ว่าสิ่งเหล่านี้มันฟรี มันเป็นที่เสริมสำหรับชีวิตของคุณเช้านี้นะคะ วันนี้ทุกๆวัน แต่คุณลืมนะคะ ฉะนั้นเวลาคุณตื่นเช้ามาวันนี้ ถ้าคุณมีข้าวกิน มีหลังคาปกหัวของคุณ เวลาคุณนอน มีอากาศหายใจที่มันฟรี เห็นต้นไม้ที่มีใบไม้สีเขียว เห็นพุ่มไม้ที่มีดอกไม้ เห็นสัตว์ เห็นนกร้องเพลงเชิบเชิบเชิบเสียงเพราะไพเราะสำหรับหูของคุณ นั่นมันเป็นสิ่งเสริมที่จักรวาลเอาให้คุณ มันเป็นสิ่งที่สวยงามในชีวิต มันเป็นสิ่งที่มีความสุขในชีวิต แต่คุณ fail ที่จะสังเกตดูในชีวิตของคุณทุกๆวัน ถ้าคุณคิดไหมว่า ถ้าเราไม่มีอากาศ ไม่มีแสงแดด ไม่มีตะวัน แล้วคุณจะอยู่ในบนโลกนี้ได้ไหม บางคนนะคะ เขาคิดว่าการมีความสุขในชีวิตที่สวยงาม มันต้องมีเงินต้องรวยนะคะ อลิซาเบธไม่ขอเสริมความรวยนะคะ อลิซาเบธไม่เคยพูดในคลิปในวิดีโอของอลิซาเบธว่าเราต้องรวยคุณต้องรวย แต่อลิซาเบธขอเออใช่คุณคิดนะคะว่า สิ่งที่ฟรีสิ่งที่คุณมีในชีวิตของคุณ ถ้าคุณไม่ได้ซื้อ แล้วเงินที่คุณ มีอยู่ คุณทำงาน มีเงินนิดๆหน่อยๆ ใช้เสียค่าภาษี เสียค่า เช่าบ้าน เสียค่าผ่อนรถ หรือว่าซื้ออาหารได้ นั้นมันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับชีวิตของคุณแล้วนะคะ อย่าหวังว่า ชีวิตของคุณต้องมีความสวยงาม มีความสุข ถ้าคุณรวยเท่านั้นนะคะ มันรวยอยู่ที่ไหนคะ รวยก็อยู่ที่ในหัวใจของคุณนี่แหละนะคะ มันรวยทุกๆวัน แต่คุณไม่ยอม ไม่ยอมสังเกตดูเลย สิ่งที่จักรวาลสิ่งพระเจ้าให้เราทุกๆวัน มันเป็นสิ่งที่รวยอยู่แล้วในชีวิตในหัวใจของคุณนะคะ ฉะนั้นทุกๆคนเพื่อนของเอลิซาเบธผ่านมาเพจนี้นะคะ การรวยการมีความสวยงามในชีวิตไม่ต้องมีเงินอยู่ในธนาคารเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน สิ่งที่เราให้สิ่งที่พระเจ้า สิ่งที่จักรวาลให้เราอากาศต้นไม้ดอกไม้ นี่มันเป็นสิ่งที่รวยเป็นสิ่งที่สวยงามในชีวิตของเราแล้วนะคะ ฉะนั้นเอลิซาเบธขอฝากวันนี้คุณสังเกตดูนะคะ เอลิซาเบธขอแชร์เท่านี้นะคะ ด้วยรัก เอลิซาเบธเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เอลิซาเบธ ขอพักเวเคชั่นวันหนึ่ง ออยู่ที่บ้านพักผ่อน ร่างกาย ก็เลยทำคลิปตอนกลางวันนะคะ คิดถึงเพื่อนทุกๆคนนะคะ ด้วยรักเอลิซาเบธเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ